ไม่ไหวครับ หมดครับ ครับกลับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับ เข้างานเข้าเชียเสียอะไรนะเสียต่ออะ
เสียต่อเสียต่อ
ป๋อเป็นสิบรอบแล้วครับขึ้นไม่ไหว ทางโหดมันโกรธใครมานะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นไม่ไหวครับไป ไปขึ้นฝั่งนู้นก็ไม่ไหวครับ โอ้ไม่ไหวครับ ว้า
ต่อไม่ไหวไม่ไหว ใจเย็นๆนะนี่
อ้าว
เอา น้ำมันก็จมครับ
อ้าว รถน้ำมันก็ติด โอ้โหแล้ว หมดครับเรียบร้อย งานนี้ครับถือว่า ยากเลยได้ งานเข้าแล้ว
ไปแล้วครับ
จานชูเดินไปแล้ว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ติดติด ไม่ไหวครับนี่มันหนักครับ
ทางนี้ก็ขึ้นไม่ไหว แกขึ้นทางนี้ไม่ไหวแหละแกเลยอ้อมไปทางนู้นรถไออาร์มก็ขึ้นไม่ไหวนะ
หนักมากหนักมากถอยอีกถอยอีกถอยยาวๆหน่อย
นี่นี่วัยรุ่นสั่งแล้วเออให้ขึ้นทางนี้อ่า วัยรุ่นสั่งแล้วไปแล้วครับอาจารย์ชูทนไม่ไหวครับสงสารรถ เดินไปทำทางให้เลย เอาไม่ยอมอีกครับเอาแล้ว อือ ขึ้นไหมเฮ้ยไหวไหม
หมดหมดหมด
โอ้โห
เออ
หมด
โอ้หมดครับ ไม่ไหวไม่ไหว
น้ำมันหมดกี่ลิตรแล้วนะพี่มิม
อ่าอันนี้ได้เที่ยวหนึ่งแล้วอ่ะ น้ำมันที่บืนนี่ น่าจะวิ่งค่าล่องล่องล่องยาวๆได้เที่ยวหนึ่งเลยครับ
ทางโหดครับ นี่จัดชูไปนี่ละ
ต้องให้คันขาวคันนี้คันขาวที่มีหมวกอะโชว์
แซกแซกขึ้นทางนี้เลยแซก วันนี้วันเกิดไอ้ฮิงนะวันนี้อารมณ์ดีโดยพิเศษ
เฮ้ยวันนี้ได้อะไรกินอ่ะไปเล่น วันเกิดอ่ะกินอะไรดีอ่ะ วันเกิดอ่ะกินอะไร
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ มีความผิดนะมีความผิดนะวัยรุ่น วัยรุ่นมีความผิดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ โอเคโอเคโอเค ใคร จานชูกำ กำ ขึ้นไม่ไหวครับ ทำทางก่อนครับ ย่ำเลย เอาแล้วครับมามาดูรอบนี้จะขึ้นไหวไหม ล็อกกี้ครับ หมด หมดครับ ไม่ไหวครับ จาชูเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวคอยดัน อ้าว อาจารย์ชูคอยดันครับ ขึ้นไม่ไหวครับ อาจารย์ชูเดินตามตูดแล้ว หมดไหม หมดไหม โอ้โหได้แล้ว สงสัยกว่าโดนดันตูด โอ้ จานชูสาเดินมารออยู่ด้านล่างดันตูดอย่างดี ขึ้นได้เสย ไปแล้วครับเดินไปฝั่งนู้นแล้ว ไปแล้ว ไอ้วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นใครแกล้ง ใครแกล้งรถพีเอ็ก ใครแกล้งรถพีเอ็ก
ใคร
ใครแกล้งเอาจระบีป้ายรถพีเอ็ก
ไม่รู้ผมไม่เห็นเนาะ
เองไหม ฮะ
อย่า
เองใช่ไหม
ว่าผมอะไรผมไม่รู้หรอก
ฮะ เองใช่ไหม
ผมนั่งอยู่รถหกล้อทั้งวัน
ตอนเที่ยงอะ
ฮะ
ตอนเที่ยงอะ
ตอนเที่ยงผมไปกินก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยโนเห็นเขาลงคลิปอยู่โนเป็นคนแกล้งใช่ไหม
เย้
ฮะ
ลูกคนเก่ง
ใคร
เสื้อเหลืองหนูยืนอยู่เลย
ไอ้นนท์ เดี๋ยว
จัดการเลย
เดี๋ยวนนท์ แค่นี้ต้องชำระ
เย้ในคลิปก็เห็นอยู่
แค่นี้ต้องชำระนะนนท์นะ
ว่าใครเป็นคนทำเนาะ
ใครเหรอ
เย้ก็ในคลิปนั่นน่ะ
คลิปใครใครใครถ่ายคลิป
ผมไม่ได้ ฮะ
ใครถ่ายคลิป
ใครถ่ายคลิปเหรอ
คลิปใคร
คลิปจัดอยู่อะ
จานชูไง เดี๋ยวไปจะไปดูนะครับว่า รถผมนี่โดนป้ายจระบีครับที่ประตูนะ นะ โดนแกล้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเอาคืนครับเดี๋ยวผมไปดูคลิปอาจารย์ชูก่อนว่าใครแกล้งผม นะ นะเดี๋ยวเจอครับ เจอแค่นี้ต้องชำระครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ